4 สินเชื่อธนาคารออมสิน ปี 2021 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยนะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยนะครับก็สามารถแอด Line Official มาได้นะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK นะครับอย่าลืมตัวแอดข้างหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะทิ้งลิงก์นะครับสำหรับตัว Facebook Fanpage แล้วก็ Line Official นะครับเอาไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปกดติดตามแล้วก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับครับสำหรับสินเชื่อที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็น 4 สินเชื่อของธนาคารออมสินในปี 2021 นะครับ สินเชื่อตัวแรกนะครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจนะครับโดยสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีลักษณะเด่นเลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับสามารถอนุมัติวงเงินได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทเลยนะครับในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับทางเราเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 8 ปีเลยนะครับโดยที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันนะครับก็สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งนะครับก็คือทางเรานะครับจะต้องเป็นพนักงานประจำนะครับถึงจะสามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูในคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ สินเชื่อตัวที่2นะครับสินเชื่อออมสุขใจครับลักษณะเด่นของตัวสินเชื่อตัวนี้เลยนะครับในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับทางเราเนี่ยสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทเลยนะครับสำหรับระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับทางเราสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 8 ปีเลยนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราประกอบอาชีพอิสระที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับก็สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับแต่ก็จะมีจุดพิจารณานะครับผมโดยที่ตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับทางเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้สมุดบัญชีออมทรัพย์นะครับเพื่อเป็นหลักทรัพย์ในการยื่นกู้ขอสินเชื่อตัวนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับก็สามารถกดคลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ สินเชื่อตัวที่3นะครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อ People Card นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับที่ทางเรานะครับสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 เท่าของรายได้เรานะครับแต่จะไม่เกิน 30,000 บาทนะครับโดยที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันก็สามารถสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้นะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูที่คลิปตรงนี้ได้นะครับ สินเชื่อตัวที่4นะครับตัวสุดท้ายนะครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อไทรทองนะครับโดยลักษณะเด่นของตัวสินเชื่อตัวนี้เลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับทางเราเนี่ยสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10 ล้านบาทเลยนะครับแต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับทางเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันนะครับถึงจะสามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น 4 สินเชื่อนะครับของธนาคารออมสินในปี 2021 นี้นะครับโดยทั้ง 4 สินเชื่อนี้นะครับทางเราเนี่ยจะต้องสมัครผ่านทางช่องทางสาขาธนาคารโดยตรงนะครับครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัว 4 สินเชื่อนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ